บิดา เราอยู่จำเพาะพระพักตร์ของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดเปิดตาใจของเรา ที่จะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์เห็นสิ่งอัศจรรย์จากพระวจนะคำของพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอบคุณพระเจ้านะครับเฝ้าเดี่ยววันนี้เราบทที่9ข้อ16 17และ18นะครับกล่าวดังนี้ว่า พวกฟาริสีบางคนพูดว่าชายคนนี้ไม่ได้มาจากพระเจ้า เพราะเขาไม่ได้รักษาวันสะบาโต แต่คนอื่นพูดว่าคนบาปจะทำหมายสำคัญเช่นนี้ได้อย่างไร พวกเขาก็แตกแยกกัน เขาจึงพูดกับคนตาบอดอีกว่า เจ้าคิดอย่างไรเรื่องนั้น ในเมื่อเขาได้ทำให้ตาของเจ้าหายบอด ชายคนนั้นตอบว่า ท่านเป็นผู้เผยพระวจนะ พวกยิวไม่เชื่อว่าชายคนนั้นตาบอด และกลับมองเห็น จนกระทั่ง เขาได้เรียกบิดามารดาของคนที่ตา กลับมองเห็นได้นั้นมา พี่น้องครับ หัวข้อเรื่องวันนี้นะครับหัวข้อเฝ้าเดี่ยววันนี้ผมให้ชื่อว่า พระเยซูคริสต์ทรงเป็นฤทธานุภาพของพระเจ้า เป็นฤทธานุภาพและพระปัญญาของพระเจ้า พระเยซูคริสต์ทรงเป็นฤทธานุภาพและพระปัญญาของพระเจ้า พี่น้องครับเป็นเหตุการณ์ที่พระเยซูคริสต์ทรงรักษาชายที่ตาบอดแต่กำเนิดมาแล้วนะครับโดยการที่พระองค์ทรง นำคนที่ตาบอดนั้นนะครับออกมานะครับแล้วเอาถมน้ำลายลงพื้นนะครับแล้วเอา โคลนนะครับเอาทาตาของชายคนนี้ และชายคนนี้ได้ตามองเห็นพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้านะครับการตาบอดนะครับถ้าตาบอดที่มองตาบอดภายนอกเรามองไม่เห็นนั้นก็มีความทุกข์อยู่แล้วมีความหนักอยู่แล้วแต่ถ้าบอดด้านฝ่ายวิญญาณและด้านจิตใจนั้นพี่น้องครับ สภาพเป็นเหมือนกับก่อนการทรงสร้างโลกของพระเจ้าซึ่งพระวจนะคำของเจ้านะครับในปฐมกาลข้อที่2ได้พูดถึงว่า ก่อนหน้านั้นมีความมืดทึบมืดทึบนะครับมืดตึ๊ดตือ นะครับมืดทึบคือมืดตึ๊ดตือมองไม่เห็นอะไรเลยไม่มีรูปร่างไร้ระเบียบนะครับ เหมือนกันนะครับคนที่ ไม่รู้จักพระเจ้านะครับจะมีสภาพแบบนั้นจริงๆแต่บัดนี้ นะครับเรา นะครับเมื่อได้ยินข่าวประเสริฐของพระเจ้า เรื่อง ข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ พระวจนะคำของเจ้าข่าวประเสริฐของพระเจ้านะครับเป็นเหมือนความสว่าง ที่ได้ ส่องเข้ามาในความมืดคือในความคิดในชีวิตของเรานะครับและเป็นเหตุทำให้เรามองเห็นความสว่างนั้นพี่น้อง พวกฟาริสีนะครับซึ่งเป็นนักบวช ซึ่งเป็นถือว่าเป็นคนที่เคร่งธรรมบัญญัติเป็นนักการศาสนานะครับแล้วเขาได้นำธรรมบัญญัตินะครับซึ่งเป็นพระบัญญัติของพระเจ้า613ข้อ613ข้อนี่ฟาริสีนี่ ท่องติดทั้งหมดเนะแล้วก็ ประพฤตินะครับพยายามประพฤติตามนั้นแล้วก็ได้นำเอา บทนะครับบทบัญญัติหรือข้อห้ามประเพณีของมนุษย์มาบวกไปอีกนะครับทำให้เขาทั้งหลายเหล่านี้นี่ โอ้ดูเหมือนก็เป็นคนที่เคร่งมากเคร่งมากเป็นคนที่บริสุทธิ์ <laughs> บริสุทธิ์มากเคร่งมากแล้วรู้ทุกอย่างนะครับดังนั้นแต่ละอย่างนี่พวกนี้ดูเหมือนกับว่าเมื่อพวกนี้ได้กล่าวขึ้นมาอ้างหรือว่าออกหน้าออกตาดูเหมือนว่าจะจุดจบใจอยู่ตรงนั้นแต่พี่น้องครับ สิ่งเหล่านี้เป็นความมืดบอดมืดตึ๊ดตือนะครับมืดมนฝ่ายวิญญาณพวกฟาริสีพูดบอกว่า คน นี้ไม่ได้มาจากพระเจ้า พี่น้องครับ เพราะเกิดขึ้นคือเขาไม่ได้รักษาวันสะบาโต พี่น้องนั่นคือศาสนา วันสะบาโตนี่ ผมขอบคุณเจ้าผมเคยไปอิสราเอลนะครับวันนั้นวันสะบาโตของคนยิวคือวันเสาร์ วันศุกร์นี่ประมาณหลัง5 โมงเย็นนี่เขาจะเริ่มหยุดภารกิจเริ่มทุกอย่างนะครับปรากฏว่ารถผมจะขึ้นไปที่โรงแรมนะจะรถไปส่งที่โรงแรมพอดีหน้าโรงแรมนะครับ ตอนไปถึงนี่มันเป็นทางโค้งนะปรากฏว่าถึง5 โมงนะครับ ปรากฏว่าทุกอย่างคนที่เคร่งนะครับหยุดหมดเลยขับรถก็หยุด เอ้ยทำไงดีนะครับรถที่ขึ้นโรงแรมเพราะว่าคนขับก็ไปไม่ได้เพราะคนขับก็จริงๆเขาเป็นคนยิวนะครับแต่เขาไม่ค่อยเคร่งเท่าไหร่เขาบอกว่าเราเข้าไม่ทันนะผมเร่งเต็มที่แล้วปรากฏว่า มีรถที่ขวางหน้าอยู่พอถึง5 โมงเขาไม่ขับ เราก็ดูว่าโอ้ทำไมเป็นแบบนี้นะครับและในสุดพวกเราก็ต้องเอาลงรถแล้วก็ขนของขึ้นไปเองนะครับและแม้แต่ลิฟต์นะครับลิฟต์นี่ห้าม คนยิวก็จะใช้อีกลิฟต์หนึ่งคนแขกก็จะใช้อีกลิฟต์หนึ่งครับโอ้พี่น้องครับ ก็เกิดความวุ่นวายขึ้นช่วงนั้นนะครับเพราะว่าเป็นสบาโตเขาหยุดทุกอย่างแต่พี่น้อง ปัจจุบัน นะครับสบาโตของเรา สบาโตยุคใหม่สบาโตในพันธสัญญาใหม่ ไม่ใช่หมายถึงว่าหยุดทุกอย่างนะครับแต่เป็นการหยุดการกระทำในสิ่งที่ผูกมัดของคนบาป คนที่ถูกผูกมัดโดยอำนาจของความมืดจากปีศาจมารซาตานให้เป็นอิสระ หยุดตรงนั้น ซาตานจะหยุดผูกมัดเขาคนตาบอดคนนี้เจ้าจงหยุดเดี๋ยวนี้ ให้ดวงตาเขากลับคืนสู่สภาพเดิมนี่คือสบาโตยุคใหม่สบาโตแห่งพระสัญญาใหม่เป็นสบาโตโดยพระเยซูคริสต์นะครับคำว่าหยุดตรงนี้คือหยุดจากความบาปหยุดจากการกระทำของโรคภัยไข้เจ็บนะครับหยุดจากการตาบอดหยุดจากเหตุการณ์ร้ายทั้งสิ้นเพื่อรับการปลดปล่อยพี่น้องครับดังนั้นวันสบาโตของเรา เราไปคริสตจักรเพื่อเป็นช่วงเวลาที่เราพักต่อการงานพักต่อสิ่งที่ ทำให้จิตใจเราห่างไกลจากพระเจ้าแต่เรา อยู่พักพำนักในพระเจ้า หยุดสงบในพระเจ้าเพื่อเป็นเวลาที่ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้พระเจ้าให้พระวจนะคำของเจ้าทำงานในชีวิตของเราในจิตใจของเรานะครับเพื่อรับการฟื้นฟูเพื่อปลดปล่อยและเพื่อซ่อมแซมส่วนที่ขาดอยู่ดังนั้นชายตาบอดคนนี้ ได้รับการช่วยเหลือนะครับโดยการที่ การมืดบอดทั้งด้านฝ่ายวิญญาณด้านจิตใจและดวงตาที่เป็นปกตินั้นมองเห็นปกติทุกอย่างได้รับการปลดปล่อยทั้งหมดนะครับแต่พวกฟาริสีเนื่องจากความมืดบอดเขาจึงสับสนและก็ต่อสู้เรื่องนี้นะครับแล้วมีอีกพวกหนึ่งก็บอกว่าคนบาปจะทำหมายสำคัญเช่นนี้ได้อย่างไร <laughs> นะครับพี่น้องครับเกิดความขัดแย้งกันเอ๊ะนะครับ ไอ้นี่ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่มาจากพระเจ้าแน่ๆเพราะว่า ไม่รักษาวันสะบาโตเหมือนกับบรรพบุรุษหรือที่เรากำหนดว่าคุณไม่ต้องทำอะไรหยุด <laughs> เดินได้อะไร ไม่เกิน800กว่าเมตรนะครับ ดังนั้น พวกเขาก็แตกแยกกันนะครับแค่ความคิดนี้นะครับสิ่งใดพี่น้องครับสิ่งใดที่ไม่ได้มาจากพระเจ้า นะครับก็มักจะมีความแตกแยกกัน นะครับแต่เรานะครับ เรามองเห็นต่างได้ แต่เราจะสรุปตรงที่พระวจนะคำของพระเจ้าพี่น้องครับคนหนึ่งคิดอย่างหนึ่งคนหนึ่งคิดอีกแบบหนึ่งนะครับถ้ามีความขัดแย้งกัน เรานะครับมีพระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลางเราจะยืนยันว่า มีพระคัมภีร์กล่าวว่าอย่างไรในเรื่องนี้ เช่นเดียวกันครับในเรื่องนี้นะครับซึ่งเรื่องของ กำลังเป็นปัญหาของฟาริสีกับคนที่อยู่ในนั้นนะครับและคนที่ชายที่ตาบอด เขาจึงพูดข้อ17นะครับเขาจึงพูดกับคนตาบอดอีกว่าเจ้าคิดอย่างไรเรื่องคนนั้น ในเมื่อเขาได้ทำให้ตาของเจ้าหายบอด พี่น้องครับ ฟาริสีสน ผู้นำศาสนาสับสนเฮ้ยอะไรกันนะเนี่ยไอ้นี่มันน่าจะเป็นคนบาปนะไม่ได้มาจากพระเจ้าแล้วมันทำไมทำให้ชายคนนี้ตาบอดได้เพราะสิ่งที่เรารู้คือต้องเป็นผู้เผยพระวจนะหรือคนที่บริสุทธิ์คนที่มาจากพระเจ้าเท่านั้น ที่จะทำให้ที่จะทำการอัศจรรย์นี้ได้นะครับพวกนักศาสนาซึ่ง ผมบอกว่าพี่น้องครับให้เข้าใจตรงนี้ครับ คนยิว พวกยิวนะครับ ในการทำอะไรสิ่งต่างๆครับคนยิวนี่เขาแสวงหาคือขอ เห็นนิมิตนะครับขอเห็นนิมิตเอาหมายสำคัญก่อน จะทำอะไรนี่นะครับว่าพระเจ้าทำนี่ต้องเห็นนิมิตและหมายสำคัญถึงจะเชื่อ นะครับถ้าไม่เห็นนิมิตและหมายสำคัญนี่ไม่เชื่อ นะครับนั่นหมายความว่าถ้ามาจากพระเจ้าต้องเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับต้องเห็นนิมิตและหมายสำคัญถึงจะเชื่อนะครับ และส่วนคนกรีกนะครับ พวกกรีกนี้แสวงหาปัญญาแสวงหาปัญญาคือถ้าอะไรข้าไม่มีเหตุมีผลตามหลักวิทยาศาสตร์ข้าไม่เชื่อข้าไม่เอาเฮ้ย <laughs> ตาบอดมองเห็นได้ยังไงมันต้องการรักษามันต้องมีเหตุมีผลมีที่มามีที่ไปโอ้มันต้องได้รับการรักษาโดยยาหรือวิทยาศาสตร์พี่น้องครับและความคิดทั้งสองคนนี้นะครับ ได้ต่อสู้กันเหมือนอย่างชายเหมือนกับเหตุการณ์ในข้อที่16และข้อ17นี้เช่นเดียวกันนะครับคนยิวสับสน นะครับแต่ขอให้เรารู้ว่า ไม่ว่าสำหรับคนที่ผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกพี่น้องครับ คนที่พระเจ้าทรงเลือกนี้ไม่ว่าจะเป็นกรีกหรือยิวนะครับต่างเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็น ฤทธานุภาพและพระปัญญาของพระเจ้า ผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกคือใครคือพี่น้องคริสเตียนความเชื่อของคริสเตียนนะครับเราเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็น ฤทธานุภาพของฤทธานุภาพและพระปัญญาของพระเจ้า เพราะความเชื่อของยิวนี่เป็นความเชื่อเหมือนอย่างไสยศาสตร์ นะครับเป็นความเชื่อแบบไสยศาสตร์มุ่งเอาแต่ เครื่องรางของขลังมนต์ดำนะครับแบบนั้นเลยนะครับประมาณเดียวกันเหมือนอย่างที่คนไทยกระทำ มนต์ดำไสยศาสตร์นะครับแล้ว เหมือนกับพ่อมดหมอผีคือตรงนั้นเปลี่ยนจากความคิดคือเหมือนกับว่า คนทั่วๆไปมาเป็นคนยิวเท่านั้น นะครับคือเอาให้เห็น หมายสำคัญและการอัศจรรย์ก่อนถึงจะเชื่อ เขาไม่ยอมสนใจพระเจ้าผู้ทรงประทานหมายสำคัญและการอัศจรรย์นั้น คริสเตียนเราเชื่ออะไร พระวจนะคำของพระเจ้าแต่ผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นยิวนะครับซึ่งเคยเราเชื่อคนยิวที่เชื่อว่าจะต้องเอาหมายสำคัญก่อนและการอัศจรรย์ก่อนแต่ของเราไม่ได้จดจ่อที่หมายสำคัญและการอัศจรรย์แต่เราจดจ่อที่พระเยซูคริสต์ ผู้ทรงประทาน หมายสำคัญและการอัศจรรย์ฟังให้ดีนะครับ เรา ผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกเขาไว้ เรา จดจ่อโฟกัสที่พระเจ้าผู้ทรงประทานหมายสำคัญและการอัศจรรย์ไม่ได้แสวงหาแต่หมายสำคัญและการอัศจรรย์แต่ พระเจ้าผู้ทรงประทานหมายสำคัญและการอัศจรรย์นะครับและความคิดแบบของกรีกนะครับ เราพระเจ้านะครับ กรีกแสวงหาปัญญาเอาปัญญาเอาหลักวิทยาศาสตร์แต่เราที่เป็นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับเราเชื่อในพระวจนะคำของพระเจ้าซึ่งเป็นพระปัญญาล้ำลึกนะครับเป็นปัญญาและเป็นฤทธิเดชคือพระวจนะคำของเจ้าเป็นพระคัมภีร์นะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับ ดังนั้น ชายที่ตาบอดก็ตอบว่านะครับ ท่านเป็นผู้เผยพระวจนะ พี่น้องครับ เราสังเกตดูนะครับ คนยิวสับสน <laughs> เอาไม่รู้จะทำไงก็ไปถามคนที่ตาบอดว่าท่านคิดยังไงที่ชายคนนี้รักษาเจ้าให้ตาบอดได้ แล้วชายที่ตาบอดคนนั้นพี่น้องเดิมทีเดียวนะครับเขาเล่าบอกว่ามีชายคนหนึ่งที่ชื่อพระเยซู เอา น้ำลายผสมกับดินโคลนมาทาที่ตาเขาทำให้ตาเขาตาหายบอดนั่นคือ การเริ่มต้นของประสบการณ์เริ่มต้นจาก รู้จักพระเยซูเหมือนกับเป็นมนุษย์คนหนึ่ง แต่เมื่อหายบอดแล้ว เขาก็ เรียบเรียงนะครับความคิดตอนช่วงนั้นโอ้เป็นสิ่งที่อัศจรรย์มากคนนี้ต้องเป็นผู้มาจากพระเจ้าแน่ๆคือเป็นผู้เผยพระวจนะ พี่น้องและต่อไปชายคนนี้เหมือนกันนะครับได้ถ้าเราจะดูข้อต่อๆไปก็พูดถึงว่าชายผู้นี้มีสาวก นะครับจะมีสาวกติดตามพระองค์มากทีเดียว แล้วที่สุดชายคนนี้ก็บอกว่า ชายพระเยซูผู้นี้มาจากพระเจ้าแน่นอนเป็นคนที่มาจากพระเจ้าและเช่นเดียวครับชายตาบอดคนนี้นะครับได้พูดต่อไปนะครับว่าชายผู้นี้ เป็นพระคริสต์เป็นผู้ที่สมควรแก่การนมัสการพี่น้องนี่คือพัฒนาการทางความเชื่อ ของผู้เชื่อที่เชื่อที่มันเริ่มมารู้จักพระเจ้าเราอาจจะรู้จักพระเจ้าตอนแรกนี่เป็นเหมือนกับมนุษย์ธรรมดา แต่หลังจากนั้นชายคนนี้พัฒนาการความเชื่อไปเป็นผู้เผยพระวจนะจากผู้เผยพระวจนะกลับกลายเป็นคนที่มีสาวกติดตามพระเยซูมาก และเป็นผู้ที่มาจากพระเจ้าและเป็นผู้ที่สมควรแก่การนมัสการ ขอบคุณพระเจ้านะครับและในที่สุดนะครับข้อ18ได้บอกว่าพวกยิวไม่เชื่อว่าชายคนนั้นตาบอดนะครับหลังจากเมื่อได้ยินได้ฟังนะครับยิ่ง พยายามที่ริดเครดิตพระเยซูนะ พี่น้องมีมากทีเดียว นะครับ ศัตรูนะครับของพระเยซูคริสต์พยายามลิดเครดิตพยายามปฏิเสธ ในฤทธานุภาพของพระเจ้าหรือฤทธิเดชของพระเจ้าพวกยิวไม่เชื่อว่าชายคนนั้นตาบอดและกลับมองเห็น จนกระทั่งเขา พยายามไปหารากเหง้าเลยไป <laughs> ถามที่ไอ้ชายคนนี้ที่บอกว่าตาบอดนี่ไอ้นี่สงสัยเป็นอะไรเป็น น่าจะรู้กัน <laughs> น่าจะรู้กันแล้วก็ที่มาสนับสนุนให้ พระเยซูนี้เห็นความยิ่งใหญ่นะครับพวกยิวก็ตามไปหาพ่อแม่เลยนะครับ แล้ว จริงๆต่อไปพ่อแม่ก็บอกว่า ชายคนนี้เป็นลูกของเราเองเขาเกิดมาตาบอด แต่เดี๋ยวนี้เราไม่รู้ ว่าเขามองเห็นได้ยังไงถ้าท่านอยากรู้ท่านก็ไปถามเขาดู <laughs> เพราะเขาอายุเยอะแล้วท่านก็ไปถามครูเขาอธิบายให้คุณได้นะพี่น้อง <laughs> นี่คือ ตาที่มืดบอดของผู้ที่ต่อสู้นะครับแต่เรานะครับเราผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์พี่น้องครับ ถ้าเราเชื่อเราเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ความเชื่อนี้เป็นสกุลเงินจากสวรรค์ ที่ทำให้เรามีสันติสุขและเราได้เห็นการอัศจรรย์ต่างๆของพระเจ้า ความเชื่อนะครับเราเชื่ออะไรเราเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้า เชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเชื่อว่าพระองค์ทรง ทำได้ทุกสิ่งพี่น้องครับ พระเยซูคริสต์ทรงทำได้ทุกสิ่ง แล้ว เฝ้าเดี่ยว 3L วันนี้นะครับ L ที่ 1 L ที่ 1นะครับสำหรับหัวข้อก็คือพระเยซูคริสต์ทรงเป็นฤทธานุภาพและปัญญาของพระเจ้าข้อที่1นะครับ วันสบาโตยุคใหม่และยุคพระคุณนะครับคือปลดปล่อย คนที่ถูกโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนนะครับให้เป็นอิสระ และรักษาคนเจ็บป่วยให้ได้รับการรักษาให้หายนะครับกระทำการดีนะครับ L1 ข้อ1 L1 ข้อ2นะครับ เราจะไม่สับสนนะครับ เราจะไม่สับสนแต่เราจะจดจ่ออยู่กับพระเจ้าผู้ทรงประทานหมายสำคัญและการอัศจรรย์ L1 ข้อ 3 นะครับ เราเชื่อว่าพระเจ้า ทำได้ทุกสิ่งเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าและพระองค์ทรงทำได้ทุกสิ่งขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ
อาเมน เรารับเอาฤทธานุภาพและความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผ่านทางพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าร่วมกันนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเฝ้าเดี่ยวในวันนี้ที่เราได้รับการปลดปล่อยที่เราไม่สับสนแต่จดจ่ออยู่ที่พระเจ้าผู้ทรงประทานหมายสำคัญและการอัศจรรย์ให้กับเรา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการแบ่งปันเฝ้าเดี่ยวผ่านผู้รับใช้นะคะ ช่วงเวลาสุดท้ายขอมอบเวลาให้กับอาจารย์เชิดชูเกียรตินะคะ เชิญค่ะ
ครับคือทัศนคติของยิว ของฟาริสีที่มีต่อพระเยซู นะครับก็คือมองว่าพระเยซูเนี่ยเป็นคนบาป ฟาริสีมองว่าพระเยซูเนี่ย มิได้มาจากพระเจ้า ฟาริสีมองว่าพระเยซูเนี่ยไม่รักษาวันสะบาโต นะครับเพราะฟาริสีเคร่งครัด ถือขนบธรรมเนียมประเพณี โดยเฉพาะ ข้อปฏิบัติข้อห้ามที่ธรรมจารย์สั่งสอนไว้ เป็นกฎที่ไม่มีในพระคัมภีร์ ดังนั้นขอหนุนใจพี่น้อง ต้องมีความระวัง เดี๋ยวนี้มีคำสอนที่กล่าวว่า พระวิญญาณ กว้างขวางมากลึกล้ำมากสำแดงในสิ่งที่ไม่มีในพระคัมภีร์นี่คือสิ่งที่อันตรายมาก นะครับดังนั้นพี่น้องครับ เป็นกฎที่ไม่มีในพระคัมภีร์ ตำหนิพระเยซูที่ไม่ปฏิบัติตาม ละเว้นเรื่องสำคัญที่ ธรรมบัญญัติของโมเสสสอนไว้ สนใจแต่เรื่องข้อปฏิบัติตามธรรมเนียม ไม่สนใจเรื่องฝ่ายวิญญาณจิต ไม่มองสภาพ ของจิตใจ อยากให้มนุษย์ชมเชย ไม่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าคำสอนเหล่านี้พี่น้องครับทุกวันนี้ศาสนายิว ข้อปฏิบัติของยิว ก็ยังเป็นคำสอนที่อยู่ในศาสนายิว ปัจจุบันนะครับนั่นหมายถึงคำสอนของฟาริสีทุกวันนี้ศาสนายิวคนยิวก็ยังถือปฏิบัติอยู่นี่คือสิ่งที่ เราต้อง ระวังนะครับเหมือนกับที่เราต้องรู้จักความจริง รู้จักแบงก์จริงรู้จักเงินจริงจึงจะสามารถเห็นเงินปลอมได้สาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สูงสุดและขอบคุณพระนามของพระบิดาเจ้าที่อวยพรแก่พี่น้องที่นี่ทุกท่านอวยพรแก่นิชนหนุ่มสาวที่เรียนผู้ที่ประกอบอาชีพการงานทุกสาขาอาชีพผู้ที่รับใช้จะเกิดผลขอบใจและครอบครองและทำสิ่งใหม่ในชีวิตของพี่น้องและจบลงด้วยสดุดีบทที่ 47 ข้อ 11 กล่าวว่าพระเจ้าทรงปรีดีในคนที่ยำเกรงและหวังในความรักมั่นคงของพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรในนามของพระองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเม
อาเม
น
น